คลิปที่น่าจะสั้นที่สุดเท่าที่ผมเคยทำมา คลิปนี้จะยาวสักประมาณยี่สิบวิ เอาเป็นว่าเอาเป็นว่านี่คือคนผู้ติดตามผม และเขานั้นเป็นหนึ่งในคนที่เคยให้ผมตังผมมามาคิวไอสองรอบ โอ้ยตก หลังจากนั้นผมผมกับเขา หลังจากนั้นผมกับเขาก็คุยกันไปสักประมาณนานเลยแหละ ก็คือเขาถามก็คือตอนนี้ เอ้ยลืมไปเลย ลืมไปเลยฮะ ผมจะไปเล่นแบบอื่นแล้ว บี วาย อี I'm gonna pay โอเค จบคลิปก่อน